เป็นเรื่องของพี่วุ้นเส้นวิริฒิพาคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเตยดูมาตั้งแต่เด็กพี่คิวโตมายังไงพี่วุ้นก็ยังสวยเหมือนเดิม
ครับ ใช่ใช่ผมก็ดูมาตั้งแต่เด็กๆนะพอผมโตมาเขาก็ยังเหมือนเดิมจริงๆฮะโอ้สวยจริงๆฮะต้องบอกเลยครับว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆสำหรับผู้หญิงคนนี้ครับและแน่นอนครับตอนนี้ความสวยของเธอเนี่ยอัปเดตล่าสุดก็คือเธอไม่โสดแล้วนะครับนะฮะเพราะว่ามีนักหนุ่มนักธุรกิจนะครับชื่อว่านิกนะฮะธนะภูมิกุลนะมานั่งอยู่ในหัวใจสักพักใหญ่แล้วด้วยเอ
สวยมากจริง ค่ะ อืม เออหนุ่มที่นั่งข้างๆเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมส่วนความหวานของความรักครั้งนี้นะคะก็บอกเลยว่าหวานมากเราจะเห็นเขาติดตามไปกับกลุ่มเพื่อนๆพี่วุ้นคือแทบจะเกาะติดไปทุกที่เลยทีเดียวบวกกับตอนนี้นะคะอายุของพี่วุ้นเนี่ยก็แตะเลขสี่แล้วเราก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าคิดไกลถึงขั้นแต่งงานอีกครั้งหรือเปล่าเราก็เลยไปถามพี่วุ้นมาให้แล้วค่ะ
อ
ไม่อยากแบบเหมือนเพื่อนคนอื่น คือทุกคนโอเคอยู่แล้ว happy ก็ดีใจด้วยแต่ว่าไม่ได้แบบมีภาพว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือเราเรา happy ดีแล้วอ่ะเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์เยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา happy กับปัจจุบันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอนาคตถ้าดีก็จะได้เห็นกันเอง มาตรฐานที่แบบทุกคนมีความสุขไม่เหมือนกันของวุ้นเนี่ยถ้าทุกวันนี้คนรอบข้างวุ้นคนครอบครัววุ้นคนที่วุ้นรักเพื่อนวุ้นที่อยู่กับวุ้นเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยัง support วุ้นเหมือนเดิมยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมแค่นี้วุ้นก็ happy แล้ววุ้นไม่ได้ต้องมานั่งว่าแบบเดี๋ยวจัดงานยิ่งใหญ่อลังการหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะคงไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดอย่างนั้นแค่แบบทำงานไปแล้วก็ทำทำงานให้มันดี
เพื่อนๆไม่ได้กดดันเราใช่ไหมพี่
ไม่มีค่ะเพราะว่าทุกคนเขาก็อยู่ตัวกันมีลูกกันไปหมดแล้วอะเราเราเราก็ happy แบบในแบบของเราอะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมยิ่งโตเรื่องของมุมมองความรักของแต่ละคนก็จะยิ่งเปลี่ยนไปนะคะเอาเป็นว่าอยู่เป็นกำลังใจให้การ
ครับ
support กันไปแบบนี้จริงๆแล้วแฟนคลับเห็นพี่วุ้นมีความสุขก็มีความสุขไปตามๆกันแล้วแหละค่ะ
ใช่ ใช่ครับ